ก็ขอกอดซีเขานะครับที่หนุนทัดใครมากนะวันนี้เกมตกค้างนะครับแบบออฟไลน์นะครับ แบบในที่ตันมากของนี่กันกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ ยังเปลี่ยนตัวไม่ได้เลยนะครับ ก็ตอนที่ชิคากานะนะครับทอนไม่ดีนะครับทอนไม่มีด้วย ก็ถ้าใครนี่นะครับนะบักเยอะไม่ต้องตกไม่ต้องตกใจเออ <laughs> นี่ก็โดนบักนะครับแครอนเนี่ย เออ เนี่ย เราจะมาสำรวจแมปกันนะครับผมนะวันนี้ว่าเขาทำได้ดีหรือเปล่านะครับ แต่ก็จะพัฒนาอยู่นะเออไม่มาก อะไรเนี่ย น้ำ เฮ้ยขึ้นได้ดีกว่า เมื่อกี้ แป๊บแป๊บเอา <laughs> ขึ้นได้ด้วย มา น้ำน้ำขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะเลยขาวจั๊วะขาวจั๊วะนะครับ <laughs> กด L ลง น้ำ น้ำไม่นี่ฮะโอ้เร็วเร็วเนี่ย อืม อัดอยู่ปะเนี่ย อัดอยู่โอเค นี่คือคิวนะครับไฟก็ยังนี่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ครับหน้าแดง คุณคุรุคุณลาซานคุณลินลิน ผมเพิ่งมาครั้งแรกกันนะเนี่ยแต่รอบสองครั้งแรกนะครับ เอากระต่ายมาเล่นนะอ่ะมา <laughs> ไปมาแสงกันดีกว่าก็ขึ้นป่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปแคมป์ก่อนดีกว่า ไปแคมป์ก่อนไปแคมป์ก่อนดีกว่าป่ะถังขยะ คือถังขยะนะคือถังขยะมา ก็คือถังขยะ แถวนี้ว่างเปล่าเพนกวินเก็บไปแล้ว <laughs> ในตำนานครับ โอ้ โห เหลี่ยมมาเลยเหลี่ยมมาเลยคืนก็ได้อยู่ อืม นะ อืม ก็อยู่นี่ครับมันเป็นของ Discord เขานะครับเราจาก Discord นะครับเนี่ย เพื่อเตือนใจตัวขยะเอาสองไม่ได้ลงน้ำนิกไม่ได้ขึ้นได้ปกติ ได้แดงครับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนหนึ่งครับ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 มาหนึ่งครับหนึ่งแครอนทุย เปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับเนี่ยเปลี่ยนตัวไม่ได้ อ่าหน้าอุ๊ว่าโฮเทล แหม กราบ ต้องกราบต้องกราบสิ จำได้ เอส พี วี จำได้เป็นการกราบ อย่างแค่ตายนะ <laughs> ไปนี่ครับไปไอไอหน้ากัน อืม คาซ่า คุยคาซ่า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 คุย หุยได้เหรอหุย ปาดเนี่ย ฮะ เอ๊ะ เฮ้ย ย เฮ้ย อัศจรรย์ยิ่ง กดคุยกดคุย ไปนี่ก่อนครับไปเมืองแสงก่อน อืมไอ้หน้า ทหารเสือ ตัวใหญ่จังวะ ตัวใหญ่จังก็ทหารเสือ เออตอนนี้ใบซันนี่หว่าใบเทียบเสือก็ใหญ่แปลก กระต่ายตัวเล็กเลยนะครับกระต่ายตัวเล็กเลยใช่ไหมใช่ไหม เนี่ยกระต่ายตัวเล็กเลย เอ่อได้ยินนะครับผม ครับเสียงเกมหน่อยหนึ่งนะครับ ครับ ใบซันนี่ตัวใหญ่กว่าเสืออีก <laughs> นี่มันกลม ไอเทมกดอะไรไม่ได้เลยครับเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนะ อย่างนี้เนี่ยเห็นปะนี่กดไอเทมสกิลเน็ตเวิร์กเควสนะ เข้าได้อันนี้เข้าได้ น่าจะเหมือนเหมือนเดิมนะ เอามาทะลุ ไม่รู้ก่อนนี่มันจะแบบซูมแบบฟุบไปเลยนะ ไม่มาว่าทะลุอย่างนี้ครับ ต้องแสงกันดีกว่าปะ อืมเข้าไป มันแสงอุ้ย สตาร์ทตัวเขาจริงคุณก็รู้พี่ เสือดำรูปปั้น ว้าวคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย เฮ้ยแม่ ก็ เฮ้ยสวัสดีต้องการที่ซ่อนหาไหม อืม คุณนี่ครับคุณเอ่ออินฟูอินฟูนะครับอินฟูต้องการ เป็นพ่อขายของนะครับ ขายอาวุธขายชุดเกราะอ่าจำได้ อ่ะ อัลปาก้าขายพวกเสื้อพวกใช้ผ้าลงประมูล ลงแลกกิวกับทองโอ้โห เฮ้ยเนียบอยู่นะเนียบอยู่นะ อืมน้องปานน้องซาน ตัวเท่ากันเลย โอ้โหไป ไปกันดีกว่า นี่ แหวนโอ้ โอ้นี่มัน มาไม่เข้าจะไปเข้านะไม่รู้ว่าเขาทำนี่หรือเปล่า แซลมอนทำอาหารหนูกินหน่อย <laughs> แซลมอนต้องทำอาหาร นี่ครับแซลมอนทำอาหารนะครับคุณบานที่จามอนนะครับ อะไรนะอาหารเลือดต้องทำด้วยใจ เจอถูกของกินใช่นะ สวัสดีค่ะรับของกินซาลาเปาเพิ่มนะโคอาล่าเนี่ยโคอาล่า ว้าวนั่นก็ลงตีบอสกับสร้างกิวนะครับ ตีบอสอยู่นี่ครับตีบอสตีบอสสีแดงนะครับสร้างกิวอยู่นี่จำได้ นะ หอสมุดคาวี่คาวี่คาวี่ ไปหาเมนหน่อยดีกว่าไปหาตัวเมนหน่อยดีกว่า โอ้เสียงเนี่ย โอเคครับอยู่โอเค นะอาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะเพราะว่าเออไม่ดี ถ้าใครหยุดถึงตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะนี่บอกก่อนครับว่า คือเนื่องจากว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่แบบงานผมจะหนักนิดนึงครับก็เลยทำให้แบบ ไม่ค่อยได้ไงอัดคลิปอย่างนี้แล้วนะครับเพราะว่า เพราะเพราะเพราะช่วงนี้อาจจะมีคลิปลองเยอะหน่อยครับและนี่คาวีครับ น่ารักสวยเมมแม่ เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย แคท โอเคครับเรียบร้อย อ้าว คุยจะจะจับแว่นแล้ววะ จับแว่นไหมจับแว่นจับแว่นจับแว่นไหมไม่จับ เลยวันนี้รูปนึงครับผมที่ที่คุณนายจับแว่นนะครับ หนังสือคืออาหารสมอง เราไปเคี้ยวเล่นนะคะอืม ตำนานมากนะครับ โอ้ดาร์ จานเสือโอ้ย เขาเรียกว่า ทีมเวิร์กที่ดีคือหนทางแห่งชัยชนะ <laughs> ร้านเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เพโดนะครับนะร้านแรกของเอาของมาแลกกับพวกแกได้นะครับ จะได้จะได้เหมือนข้าในแกะไหม <laughs> จับไม่อยู่ ต่อไปก็กิ้วอุ้ยสวน สวนสาธารณะโรงอาหาร อู้ เป็นลิ้นแบบนี้เลยนะครับนี่ก็ที่ใช้สัตว์เลี้ยง น้ำก็ขุ่นเหมือนเดิมนะครับ แคลฟอนแครอนซอมบี้แครอน ลิง บาบูน บาบูนเฮ้ย มันขายสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงอัปเกรดได้นะครับหรือว่าเอาไว้แลกสัตว์เลี้ยงได้ ใครจะตกไหมเนี่ยเนี่ย ใครจะตกไหมเนี่ย อู้ไม่ตกสวยงาม อู้แสงแสบตา อู้แสบตา นะครับ อ๋อกระต่าย อุ้ยแค่แสงไปหาเทพตำนานกันดีกว่า เกมนี้สร้างเสร็จเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ผมเป็นเกมหลักด้วยอ่ะ อวยมากเกมนี้บอกเลย โอ้โหเพลงคลาสสิกอู้ย สมัยก่อนเด็กโบราณคลาสสิกอุ้ยป่ะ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  ชาร์จไหมไม่ได้เล็งเป้าเล็งเป้าเล็งเป้า เล็งเป้า headshot ตายตัวต้องฝั่งนี้นะครับโอเคผมอยู่นี้เหมือนเดิม นะอืม อ่ากระต่ายเขาตีได้ ไม่ได้ซื้อตัวเองให้นะครับและเราบัฟสัตว์เองได้ น่ารั วงแหวน น้ำขุ่นเหมือนเดิมนะครับอุ้ยแปปปอนตำนาน <laughs> แปปปอนหมุนในตำนานคุณผู้ชม เหมือนว่าจะไม่นี่ฮะ มันจะมันจะหมุนนะ ใช่ไหม ใช่ไหมมันจะหมุนไหม ใช่ไม่หมุนนะไม่หมุน ถ้าเป็นแปปปอนแบบสองหางนะครับผมนะมันจะหมุนนะหมุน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 นะแถวนี้นะครับว่ายน้ำเล่นแถวนี้ อ่าเลกูครับเลกู เยี่ยมกูด เยี่ยมกูด อ่าผ่านไปได้ครับของจริงเลย โชคดีนะครับเกมบอลอาคาซี่นี่แบบ วิ่งอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ยแบบผ่านแบบวืบไปเลยนะครับวืบไปเลย <laughs> สวัสดีหนู หนูฟานเป็นไงบ้าง ตายใหญ่กว่านิดหน่อยตัวสูงกว่านิดหน่อย ในเกมนี้ผมมีนี่นะผมนะผมมีคาวี่นะผมนะแมวกระต่ายนะครับ แต่กระต่ายไม่สีนี้นะครับเป็นสีไม่ได้เสียดาย อู้เทพแสง ลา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 อู้เทพแสง อุ้ย คลาสสิกโอ้ยคิดถึง ท่านเทพโอ้โห ท่านเทพแสงของเรานะครับ น่าเสียดายเขาจะเอาอีชุดไว้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อแบบเหมือนเอาคลักอย่างนี้ ว้าว ว้าว สวยงาม ตกตกขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเอาขึ้นได้โอเคนะครับ อืม สวยงามมากเดี๋ยวไปดูแมปอื่นกันดีกว่าครับไป เดี๋ยวไปดูแมปอื่นกันดีกว่าไปตัดคลิปแบบ คลิปนี้บอกมาเลยคาซ่า เป็นตัวเป็นตัวยังไม่ได้นะครับ คาซ่าคาซ่าพาไปหน่อยมันตะเกียน้ำแข็งอะ ได้หมดเลยป่าวะเนี่ยเพนด้า ทะเลทรายเกมทำเป็นทำตุน ไปเทคออฟไป มาแข่งกันดีกว่า อืมคลาสสิก ไอชูชูตรงนู้นนะครับ เสาชาบูตรงนู้น บ้านใครไม่รู้ ป้าย บูทแคมป์ตรงนู้นนะครับ สำหรับใครไม่มีกิลนะผมนะให้มาตรงนี้นะครับถ้าใครอัพกิลพวกพวกนี้นะพวกทำยาของหรือของกระตุนนะครับ ให้มาที่หนึ่งสองตรงนี้นะครับมันเป็นหน้าแดง ไปไปสามสามทับหนึ่งทับหนึ่งเฮ้ย กาชา ผมเคยเติมเกมนี้นะ ยอมรับ แต่ว่าเฮ้ยเดีย ลงไปไหนเนี่ย เอ๊ะลงไปไหนเนี่ย ลงลึกโอ้โหลงทั้งเฮียนเลย โอ้โห แต่ทำง ตรงนี้เนี่ยผมนะนี่ เก็บเก็บนี่ทำยานะครับนะและ ที่มาปรุงยาแล้วสิ สมุนไพรของหนูอู้ต้นไม้น้ำแข็ง เอาขึ้นไม่ได้โอเค นะครับ หิมะนะครับน้ำแข็ง น้ำแข็งเหมือนเดิมทุกอย่าง มาสิมันต้องฟ้ากว่านี้น้ำแข็ง ไม่ เป็นตัวเดโมนะครับวันนี้ออฟไลน์ด้วยดังนั้นจะไม่มีคนเลยนะผมมีคนเดียว โอ้โหสไตล์โคตรแบบ นี่เหมือนที่ของชาบูตรงนู้นนะครับ นู่นไงเสาชาบูชาบู เฮ้ยลงลงดันกันดีกว่ามา dungeon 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 อ่าขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ โอเค dungeon dungeon ลง dungeon dungeon ไม่ได้ไปไม่ได้โอ้เสียดาย อืม อืม ก็ต้องขอ โอเคครับมานะครับก็เนี้ยว่าผมเอามาจากนี่นะผมนะจากคนที่อื่นนะครับมันก็เลยเป็นนิดนึง และไปกดติดตามกันได้นะครับผมนะสำหรับคอร์ดของเอ่อทางคนที่เขาสร้างอยู่ตอนนี้นะครับ นะ ไม่มาไม่มี อ๋อมีกระบวนนะครับบาเกียบต้องจดใจกับพัฒนาอยู่จุดหมายตำนาน ไปเว็บเพจเขานะครับและกดแบบ หมุนแบบอืมมาดีๆเกลือ <laughs> ไม่เกลือนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จบลอนดอนแล้วนะครับก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้ดูแล้วนะเฟส ไปภาคบอสของลอนดอนนะครับ ในกาชาด้วย แต่ป้าไปที่อื่นกัน แต่ป้าอ๋อโอเค เฮ้ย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 หือ หือเดินได้ด้วยว่าไป นี่ครับ เบ้าดึงโอ้ เอื้อมาอุทะเล ทะเลน้ำนมของคิงโพเทีย <laughs> นี่มันคิงโพเทียนี่หว่า ลงน้ำครับนับบึ๋มนี่ อืม คิงโพเทียนะครับน้ำนมของคิงโพเทีย โอ้ ขึ้นเรือไปนี่นะครับ ขึ้นเรือไปไปหาเอ่อ ไปนะ จับสัตว์บูนะครับ คู่แข่งจามอน จามอนชนะขาด อืม อืม อู้แคมป์ทะเลอู้คิดถึง หน้าขอฟาร์มเวลหน่อยมาไปนี่กันเอ่อ ไปนี่กันลงเงากันไหมลงเงาลงเงาหาทานตรงนี้นะครับ ถ้าใครได้เล่นแบบถ้าเกมเปิดนะเออให้มามาลองแคมป์นี้นะครับเพื่อที่จะแบบไงเดีย หาทานนะครับถ้าใครไม่มีกิวนะ เปิดหีบเปิดหีบไม่มีของได้เลยฮี อืม ทุกอย่างนี่แบบดูดีมากกว่านี้นะเหลือแค่ตรงน้ำทะเลนะครับที่ยังบรรลัยบรรลัยนิดนึง เอฟซีคุยไม่ได้นะครับปกติทุกอย่าง เฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้ขึ้นโต๊ะปะขึ้นโต๊ะได้ปะเหมือนตอนนั้นไง ขึ้นโต๊ะได้ปะกระต่ายขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะไม่ได้ โอ้ขึ้นได้โอ้คลาสสิกจริงๆ ข้ามายิงนะคะ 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 <laughs> โอ้ สปายตำนาน ตึกมากไหม โอ้ <laughs> กระต่ายมิดหัวเลย อืมอ๋อติดแล้วครับโอ้โห เอาเพนด้ามานี่คือแบบมันตรงมันลงมาเลยนะ นะ อืมโอ้โห อืม แวบ ยิงเป้าไม่ได้ ไปที่อื่นกันครับอ่ะลงเสร็จแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวยังยังทางนี้ทางนี้ โอ้ ไม่ใช่เรือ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 ก่อนมาเรือก่อนเรือก่อน อ่ะเรือก่อนเรือก่อนเรือก่อน ตกปลาฉันนั่งตกปลาอยู่ริมทะเล ตกปลากับน้ำนมคิงโพเทียเฮ้ยไม่ใช่ ลุงพาผมพาหนูไปเกาะไอ้ยิงปูหน่อยพายิงปูหน่อยลุง ลุงคนนี้เขาว่าเป็นอาจารย์ของเพนด้านะครับนี่อาจารย์เพนด้าครับ ผู้ใช้หมัดกัมปนาทครับว่าและและฉายาเต่าปฐพี เต่าปฐพีนะครับและที่มีอีกอาจารย์คนหนึ่งนะครับผมนะที่เป็นเต่าเขียวๆนะครับ เต่าเหินนภานะครับจำได้จำได้จำได้ดีด้วย <laughs> เมื่อก่อนลุยบ่อยมากด่านนี้ แต่ไม่บ่อยเท่าเซปป้านะครับ คือเซปป้าเนี่ยผมลุยแบบ โอ้เล่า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  จนถึงแก้เซปป้าได้พังไปแล้ว แบบ อีกโอ้ โอ้ถึงร้อย ไปนี่นะครับ พูดอะไรเอ่ยดำๆอ๋อ โอ้ซิกาเชซายนั้นเป็นที่เข้มตั้งเข้มผลสวดชาวชาวโบราณไป ไปกันครับแงบ โอ้ โอ้ <laughs> อุ้ยทราย ทรายนมคิงโพเทียอู้ ไปสนใจยิ่งนะครับไป นะครับพวกนั่น อาเปเต้ อาเปเต้นะครับคนนี้ชื่ออาเปเต้นะครับเป็นคนขายอาวุธให้เรานะครับ และอีกคนที่ชื่อมันชื่อว่าเออ ไม่เคยจำตัวนั้นสิไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็ได้นะครับได้พอได้อยู่ อุดอุดเรียกอุดอุดด้วยกันเพราะไม่ชอบเรียกอุดอุดนะครับ โอ้ เฮ้ยลงมาโอกันลงมาโอลงมาโออุ้ยหน้าแดงสวัสดีครับสวัสดีค่ะ กีตาร์พันลงมาโอหน่อย ลงมาโอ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 มาโอมาโอมาโอมามาโอ นี่ตรงนั้นนะครับและนี่นะครับ แต่ไม่มีอะไรนะครับนอกจากว่าจะไปที่แคมป์สองแคมป์นั้นนะครับ ว้าวอุ้ยตำนาน วัด สับเสาตำนานตรงนี้นะครับที่ สมัยนั้นเรียกว่าเอาตุ่นไปขุดแถวๆเนี้ยเนี่ยมันจะปักไปวึบไปบนหัวนู้นเลยนะครับไปถ่ายรูปกัน เล่นๆนะครับแม่ ตื่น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 จดหมายมาไม่รู้ มันมีอยู่แล้วนะจะมีได้ไงล่ะ น้าแดง ทำ quest หน่อยทำ quest ทำ quest อืมน่าแคมมาก เราไปเราไปที่อื่นกันดีกว่า รูปปั้นตำนานสองรูป นู่นปราสาทมาโอนู่นนะครับนี่ครับปราสาทมาโอลืมให้ดูเลย ปราสาทมาโอ ที่จริงเรา เออเออลงดันต้องมีบัตรด้วยนะครับบัตรราคาหลักจิวนะครับ คือราคาหลักเติมนะผมนะแต่ว่าเซฟว่าการเปิดครั้งนี้จะไม่เติมนะครับอาจจะเปลี่ยนโกเป็นจิวได้เลย จะเดินไปตรงนู้นได้ไหมไม่ได้อ๋อ อ๋อตรงนู้นครับถ้าใครแบบไม่ไม่ชำนาญแบบแบบนี้นี่แบบหลงนะครับหลง นะครับอืม มามาติดติดอะไรเนี่ยเอ้าติดอะไรเนี่ยเอ้า เอ๊ะ แพ้ปะ ลงน้ำต้องทิ้งหัวเทียนนะครับ อัตราต้องสูงขึ้นสูงขึ้น อืม เออลาซ่าลาซ่าที่เราไปวงอะไรเนี่ย ใช่ปะวงปะนะวงอะไรเนี่ย อ๋อมันจะละลายถ้ามันมีนี่อยู่ถ้าเดินเข้าไปมันจะหายหายลาย อุ้ยเงาเพิ่งเห็นมีเงาด้วยตัวเองไว้ แบบ หรือก็อันเดอร์กราวแคมป์นะครับแคมป์ตุ่น
Soap trusted you. I thought I could too. So why in bloody hell does Makarov know you?
นะครับ อืมเท่าประมาณ นี่เป็นเป็นบ้านของตุ่นเลยก็ได้นะครับ กระต่ายแบบอืม ตื้นนะตรงนี้ แต่ตัวละครจะกระตุกกระตุกนิดนึงครับอย่างงี้เห็นไหม ที่ว่าสปาจะอยู่แถวนี้เนาะ หรือเปล่าวะในแบบเมื่อกี้วะสปา ครับคุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อยแวบไม่ได้ไป น่าจะแบบ เหมือนพี่แล้วนะครับ น่าจะพี่แล้วสปานี่ครับนี่ <laughs> แวบคุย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  ลงรู้สึกว่าลงไม่ได้ แต่ถ้าเอาตุนไปกดแถวนี้เนี่ยจะลงได้นะครับ แบบพี่ตกแบบไปเลยนะครับเอาเอาเกมเข้าใหม่ ซื้อยาหน่อยซื้อยาหน่อยซื้อยาหน่อยซื้อบัตรด้วยซื้อบัตรตรงตุนดัน อืม คาง หน้าแดง เปลี่ยนตัวเลยนี่อ่า นั่งนั่งนั่งคุย นั่งไม่ได้นะครับยังไม่มีแบบมีมูนะครับตอนนี้ แอบขึ้นไปไหนเอ่ย อืม ไม่คิดว่าตอนวันที่สิบเนี่ยนะ <laughs> อาจารย์ใจยิ่งนะ อืม อืม L เนาะ L R ขึ้นมองขึ้น R อ่าอูนั่น ทางไปไหนกันเอ่ย นะครับอาติด ติดอาติด เงี้ย ติดเงี้ย โอ้มีสูงสุดตรงที่นะครับคือที่นี่นะครับนี่ มีเป็นทางด้วยนะครับหน้าตาน่ากลัว นะครับ อืมสวยเยอะเนี่ยตรงนี้ ครับไป ตึงตึง นะครับไป ถ้าเป็นในเกมจริงก็ว่าจะมันจะขยับตัวนะตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ จะเป็นอย่างนี้แล้วว่ะเดี๋ยวไปไปกัน ลงข้างล่างกันดีกว่า วิ่งเร็วสุดในเกมคือเพนด้าไม่ก็แมวเนี่ยนี่แหละจะจำไม่ได้ถ้าวิ่งเร็วสุดในเกมนะ ช้าสุดวานบานหรือไบซันนะครับ เออตัวไปเลยนะครับ ถ้าวาน up skill เนี่ย skill แบบมันเพิ่มหนักตัวได้อะ นั่นนะครับวานหนักสุดในเกม แบบแบบ อืมนั่นทำไมทำยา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  อืม อ่า ที่แบบปรุงยาแล้วสิ ทำอะไรทำอะไรคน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  <laughs> ไม่ใช่แล้ว อ่า ลา แต่ไม่ตายเนาะ ตัวสองตัวนี้เออ เอ๊บฟัง เอ๊บอ้าว headshot นะครับ อืม <laughs> ไปจะป้าไปนี่กัน ไปบทสุดท้ายกันดีกว่า แบบ บ้านของกิ้งก่านะผมนะ แบบ นะครับ อืมเพลง โคตรเหมือน โคตรเนียนน้ำมันน้ำคิงโพเทียเหมือนเดิมนะครับ น้ำน้องคิงโพเทียอาบแล้วจะโตไวเอ้ย น้ำนมนะครับน้ำนมคิงโพเทียชุดสองเดี๋ยวได้เจอ ชื่อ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 ว่าเฮ้ยเฮ้ย โอ้ น้ำตรงนี้สีฟ้า อ่าไม่ใช่น้ำนมคิงโพเทียฮะเสียดาย อ้าว แบบนี้ไม่มีดันนะครับ ตัวตรงนู้นโป โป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 นะครับพี่โปโป นิโคก็มานะครับ นี่ครับมีอาซานอาซานอยู่ที่แบบเดียวนะครับ นี่ครับมันคาสเลียสอยู่นี่ด้วยนะครับ อืมขยะเกลือ แซมที่แครอนอุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยอะไรเอ่ยอุ้ยดอกบัวอะไรเอ่ย ยังมีแครอนตรงนู้น ถ้าเป็นในสิบสองหางมันจะวิ่งอยู่นี่มาไม่เหตุให้มันหยุดวิ่ง โอ้น่า รักจังเลยค่ะ นะครับ ไม้ขึ้นได้จำได้ ขึ้นได้ไหมอ่าได้อ่า อาจเป็นหัวนิดนึงนะครับตรงนี้ นี่ครับขึ้น โอ้นกกาตำนาน นี่ค่ะนก นกนกทูแคนปะ นกทูแคนครับนกทูแคน <laughs> มองนี้ด้วยมองกล้องด้วยอ่ะ นี่ตก นี่ตก โปโปโบราณอยู่นี่โอ้ยโอ้ นอนสันหันเสืออยู่เลย กระต่ายน้อยในงานตัวค่ะ <laughs> รับทราบปะค่ะ ไฟตรงนี้นะครับไม่ไฟเราเหยียบได้ด้วย ไปดูไปบุ้มกระต่ายย่าง <laughs> ชนเผ่าโบราณเอ้ยชนเผ่าโปโปนะครับเต้นเต้นเรียกเทพบินครับ เต้นไหมไม่รู้นะครับทั้งที่เต้นไม่รู้ว่าจะเรียกได้หรือเปล่า แบบอืม จะแบบเป็นแบบเรื่องหลักในการเต้นอะ แบบกดยากชิบหายแบบขึ้นขึ้นแบบขึ้น A S ลงลง S S S A A A เอ๊ะโจมตีคิดอะคิดขวาซ้ายแต่ว่าวนโอ้โหอะไรเนี่ย ปวดหัวเลยแบบไม่มีนะครับแบบไม่มี ไม่มีอะไรนะครับไม่รู้สึกว่าจะมี world map อ่าเนี่ย world map อยู่ตรงนี้นะครับแถวนี้ อยู่แถวนี้นะครับเข้าใจผิดนะ แต่ป้า ว้าว ถึงคิวแล้วสินะ หือเครอน เขาอยู่ทับดึงไม่เห็นเหรอยิงปิ้ว ใครใช้เหรียญเขียวๆเรียกมาเรียกมาวะ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ เราจะจากลาด้วยเอ่อตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ จุดติดตำนานนะครับ ยังไม่ได้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะครับและแน่นอนว่าถ้าเกมนี้เปิดนะครับก็อุ้ยกระต่ายของฉันเฮ้ยทำด้วยเหรอ โอ้ยยังเห็น งานดีงานดีงานดีชอบชอบ เกมนั้นมันก็ดีนะ <laughs> ก็นะครับก็ขอบคุณที่คนรับชมนะครับและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับใครนะผมนะและวันนี้ครับผมนะขอให้คนครับ โดนผีมุ่งมาหลอกอย่างสนุกนะครับและขอให้คนโชคร้ายเอ้ยโชคดีนะครับแหม บ๊ายบายครับบาย